กูก็ว่าอยู่ทาดเต็มเลย
ทาดใช้มีแต่ป่า มีรถเที่ยวได้เส้นนี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวสูงสูง
มีแต่เฮาได้เที่ยวอยู่นี่นะ
เอาเลยเหรอ
ทางนี้ทางนี้ซุกนี้
เห็นอยู่กูเห็นอยู่
ตาบอดก็ยอมรับเนี่ยว่าตาบอด
เฮ้ยบอดตัวนี้มึงเว้าหยัง
สุบยานบ่
ย่านหยัง เวียนมาใหญ่เนี่ยจักผีจักคน
โอ้ยกูเบิ่งคักแล้วบ่แม่น
มึงเคยมาบ่ทางนี้น่ะ
เป็นหยังที่บ่มากูมาตั้งแต่น้อยฮอดแม่งกูญาติจังกูดิครับ
บอดบอดบอด บอด
มันจ้าซะเหลือเกิน
บ่ทันเปิด เต็มเต็มเลย
เป็นไง
เต็มหน้ากูเนี่ย
มีหยังวะ
คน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 หรือผีครับ
อาตมาเป็นพระ
เอ้ามานอนตากฝนอย่างนี้นี่
อาตมามาปีกวิเวก มาทำสมา
บ่ได้หลวงพ่อนี่แย่เลยเนาะ
ไปพาไป